ในสวนในที่อยู่ในสนามแห่งนี้นะคะจะมีทั้งผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ก็จะเป็นคุณครูแต่ละสถานศึกษาค่ะที่มาร่วมเดินกับลูกๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนวิ่งคุณครูก็วิ่งเหมือนกันนะคะ ก็คุณครูก็จะต้องมีความแสดงศักยภาพของครูให้นักเรียนได้เห็นด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถ้าปิดหน้ากากแบบนี้นะคะ ก็คงจะดูลำบากละค่ะว่าใครเป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหรือใครเป็น นักศึกษาวิชาทหารนะคะค่ะว่าความแข็งแรงและแข็งแกร่งระหว่างผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และก็นักศึกษาวิชาทหารนั้นจะแตกต่างกันไหมนะคะ
ก้าวผสม เท้า ตรง แสดงความเคารพประธานในพิธีตรงหน้าเตี้ย ยกอก อึ๊บ
เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 ประธานในพิธีที่เคารพ กับผม นายพยุงภูชัย ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร นักศึกษาวิชาทหาร ตลอดจนผู้ร่วมพิธีทุกท่าน นามมาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกภาคปกติ และสวนสนาม ของนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนภูเรือวิทยาประจำปีการศึกษา 2563 ในวันนี้ การฝึกเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2563 ผลการฝึกนักศึกษาวิชาทหารตามแผนการปรับปรุงหลักสูตรการฝึกของนักศึกษาวิชาทหาร
กองพันหนึ่ง กองพันนักศึกษาวิทหารแถวตรง ก้าวข้าพเจ้าข้าพเจ้า นักศึกษา ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า เจ้า จักปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตน ตามกฎหมาย อย่างเคร่งครัดเพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ เจ้า จักเป็นกำลังสรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิต
2ค่ะ นักศึกษาวิชาทหารนวมินทร์ทีคายุ
ผู้อำนวยการ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนภูเรือวิทยา ท่านผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าชุดครูฝึก ผู้กำกับ นักศึกษาวิชาทหาร ครูฝึกนักศึกษาวิชาทหาร และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกภาคปกติ และสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนภูเรือวิทยา ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาวิชาทหารที่ ได้ผ่านการฝึกอบรมวิชาทหาร ตามที่ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกรายงานให้ทราบแล้วนั้น ทำให้ผมมีความมั่นใจว่านักศึกษาวิชาทหารจะต้องเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย
แสดงความเคารพประธานตรงหน้าไปยืน ยกอก อัพ ไม่ลง ตามระเบียบพัก ก้าวสองเอา ตรง กลับหลังอึ้ง
และพลแตรเดี่ยวค่ะ จะได้เข้าเป่า เพื่อให้สัญญาณในการเดินสวนสนามค่ะ เป็นดุริยางค์ของนักศึกษาวิชาทหารเองนะคะ ซึ่งมาจากหลายๆสถานศึกษาค่ะ เรามาฝึกซ้อมนะคะ เพียงไม่กี่วันค่ะ เราก็สามารถเป็นวงดุริยางค์ที่สามารถใช้ในการสวนสนามครั้ง ค่ะและในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ และก็แขกผู้มีเกียรตินะคะ ขึ้นแท่นค่ะ เพื่อรับการ เคารพนะคะ ค่ะสำหรับ นะคะที่จะผ่านหน้าท่านประธานในช่วงนี้นะคะคือคทากรนะคะคทากรจากหลายๆสถานศึกษานะคะ ก็ ใช้ชุด นักศึกษาวิชาทหารนะคะ เป็นชุดนะคะที่สวยงามอยู่แล้วนะคะ และแฝงด้วยความมีระเบียบวินัยด้วยนะคะ ผ่านไปนะคะ ก็เป็นวงดุริยางค์นะคะ ของจากหลายๆสถานศึกษาค่ะ ค่ะ และที่กำลังจะเข้าสู่หน้าท่านประธานในพิธีในช่วงนี้ค่ะผู้บังคับกองผสมค่ะผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารวีรชาญวงศ์ประหารค่ะโรงเรียนวิทยา ฝ่ายอำนวยการค่ะ โรงเรียนนาแก้ววิทยาฝ่ายอำนวยการคนที่สองค่ะ ผู้กำกับนักศึกษ วิชาทหารพนัสพงษ์พลมุกจากโรงเรียนท่าลี่วิทยา ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารถนัดนนทปะจากโรงเรียนท่าลี่วิทยาค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ผู้บังคับกองพันสวนสนามนะคะนำโดยนะคะ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ว่าที่ร้อยตรีหรินทร์คงศิลป์จากโรงเรียน จากวิทยาลัยการอาชีพด่านซ้ายค่ะ ตามมาด้วยผบ101นะคะ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารรัฐศาสตร์ปักษาพันธ์โรงเรียนบางพลงามวิทยา และตามด้วยผบ102นะคะ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารมานะศักดิ์บุญเฮาโรงเรียนภูเรือวิทยาค่ะ
สำหรับกองร้อยแรกที่ผ่านไปที่2ค่ะ ที่กำลังจะผ่านหน้าท่านประธานในช่วงนี้นะคะ จะเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1นะคะ เคยผ่านบัตรบอดสีเขียวนะคะ วันนี้เขาเป็นชั้นปีที่1นะคะ ปีหน้าเขาจะเป็นชั้นปีที่2และก็มีความพร้อมเพรียงมากกว่านี้ค่ะ ก็ในปีนี้นะคะ กองพันสวนสนามนะคะ ซึ่งมีทั้งสิ้น2วิ่งสวนสนามในวันนี้ค่ะ โดยผู้บังคับกองพันวิ่งสวนสนามในวันนี้ค่ะ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหญิงสุภดาตาปราบจากโรงเรียนท่าลี่วิทยาค่ะ ตามมาด้วยนะคะขบวนธงค่ะ ของนักศึกษาวิชาทหารหญิงชั้นปีที่3ค่ะ ก็แสดงถึงศักยภาพนะคะ ผู้หญิงก็วิ่งได้เหมือนกันนะคะ ตามมาด้วยผู้บังคับกองร้อยที่1ค่ะ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารโชคชัยสุขผลค่ะ จากโรงเรียนภูเรือวิทยาค่ะ และก็นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3ค่ะ ตามมาด้วยค่ะ ผู้บังคับกองร้อยที่2ค่ะ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหญิงสิริกันกุลไทยค่ะ โรงเรียนศรีสองรักวิทยาค่ะ ตามมาด้วยนักศึกษาวิชาทหารหญิงนะคะ ทุกชั้นปีค่ะ ที่ร่วมวิ่งในวันนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ ตอนที่เราซ้อมเราคิดว่าจะใส่แมสนะคะ วิ่งได้แต่พอลองไปแล้วถอดแมสดีกว่านะคะ เพราะว่านะคะ การสวนสนามในวันนี้นะคะ ให้ ความสง่างามนะคะ ทั้งกองพัน สวนสนามและก็กองพันวิ่งสวนสนามค่ะ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ
ระเบียบพัก
ค่ะถือเป็นการเสร็จสิ้นนะคะในภารกิจของวันนี้ค่ะ ทั้งพิธีปิดการฝึกและสวนสนามในวันนี้ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติค่ะ ได้ร่วมให้กำลังใจกับ กองพันนักศึกษาวิชาทหารในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตนะคะได้ ตกเราก็จะ แสดงพลังความ อดทนนะคะของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกเราก็จะตากฝนว่างั้นนะคะ นักศึกษาวิชาทหารพร้อม เพราะว่าพรุ่งนี้นักศึกษาวิชาทหารก็ดีใจแล้วค่ะ จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ 10 วันกับการที่อยู่ที่ค่ะสำหรับนักศึกษาวิชาทหารทุกนายนะคะ มีทั้ง สุขแล้วก็จะมีทั้งทุกข์ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ต้องผสมปนเปกันไปค่ะ แต่ว่าต้องเรียนว่า ใน การฝึกหลายเรื่องนะคะ ก็
นักศึกษาวิชาทหารหญิงอริสาสิทธาศักดิ์ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การ
ชั้นปีที่ 1 โรงเรียนภูเรือวิทยาค่ะ
สร้างพละกำลังนะคะ การสร้างความแข็งแกร่งนะคะ การสร้างความเป็นระเบียบวินัยนะคะ ก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิมค่ะ
จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากที่เรา จะมีนะ กัน เพื่อนตายตลอดไป
ใจลำบาก มันกระจกเห็นแน่ เจ้า แค่ไหน ช่วยบอกลาถ้าเจ้าบ่ทัก อย่าให้รอ